มันยังมีปัญหาตรงสะแก้วยังมีปัญหาตรงสะแก้วนะครับสะแก้วเนี่ยนายกอนุทินเคยพูดไวแล้วว่าต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่ดินแดนขเขมรก็เป็นของขเขมรไปคุณก็ดูแลไปนับตั้งแต่วันที่28ที่สัญญาหยุดหยุดยิงกันวันนั้นนะครับ ใครครองพื้นที่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับส่วนไอ้พื้นที่ตรงสัะแก้วมันไม่มีการประทะกันนะครับแต่มันเป็นพื้นที่แผ่นดินไทยที่คนไทยมีเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นสขหนึ่งนสสองนอสอสามและ,ขะเขมรผูกบ้านลุกล้ังเข้ามาตรงนี้ก็ต้องเคลียร์กันครับขเขมรก็ต้องยอมถอยครับคุณเซนก็ต้องยอมถอยตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็ ทางราชการโดยเฉพาะทางทหารก็ได้เตรียมจัดงบประมาณเข้าไว้แล้วที่จะล้อมรั้วก็ล้อมรั้วให้มันเด็ดขาดไปเลยนะครับจุดไหนที่ยังมีปัญหาลักลอบข้ามแดนกันอะไรกันเนี่ยจัดการผมว่ามันน่าจะไปในแนวทางที่ดีนะครับเพราะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วนะครับมันไม่ยอม ต้องดําเนินการตามกฎหมายไทยต้องดําเนินการตามกฎหมายไทยครับมันถือไม้เข้ามาถ้ามันยังยืนอยู่ในประเทศมันเขตพื้นที่ดินแดนมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าล้ําแดนเข้ามาในเขตไทยก็ต้องทําการจับกลุ่มต้องทําการจับกลุ่มนะครับแล้วก็สู้กันให้เขามาสู้คดีในเขตประเทศไทยส่วนระหว่างล้อมรั้วแล้วมัน จะเกิดการยิงกันก็คราวนี้ก็ต้องกระพืมให้สะใจไปเลยนะครับต้องเอากันให้ถึงตายเลยให้ยึดโมเดลอิสราเอลที่ไปบอมนายกรัฐมนตรีของอะไรผูตกิก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดอย่างนั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับไอ้บีเอ็ม21นะมันก็ไอ้จลวดบั้งไฟผมเรียกจลวดบั้งไฟนะครับเพราะยิงมาแล้วเนี่ยไม่ได้กำหนดทิศทางเลยนะครับเหมือนบั้งไฟพญานาคแถวพี่น้องภาคอีสานบ้านเหล่านั่นนะ่ะแต่มันติดหัวระเบิดมาเท่านั้นนะครับไอ้จรวดบั้งไฟผมไม่อยากเรียก b ี21แล้วครับจรวดบั้งไฟ มันยิงไม่ได้กำหนดทิศทางอะไรเลยลงทุ่งไล่ทุ่งนาบ้างนะฮะโอดยส่วนตัวถ้าผมมองเกมนะผมว่าหุนเซนไม่กล้านะครับหุนเซนไม่กล้านะครับท่านนายกอนุทินก็ต้องอำนาจมอบอานาจให้ทหารไปเลยให้ทหารเขาใช้ดุลวินิจนะครับจะกระทืบให้โจมตีนไปก็เอาเลยนะครับส่วน พี่น้องประชาชนที่อยู่เวณแนวชายแดนทั้งฝั่งไทยฝั่งกัมพูชาที่เดือดร้อนนะครับผมเองโดยส่วนตัวมองว่าถ้าจะคุยกันรู้เรื่องจะสถาปนาความสัมพันธ์การเปิดสถานทูตอีกนะครับเปิดสถานทูตอีกก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับจะเปิดให้ชาวบ้านเขาทำมาค้าขายก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ บ้างเขาจะได้มีกินฮะผมไม,ไม่ไม่ว่าครับไม่ได้ยุให้ตีกันอย่างเดียวครับถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่แนวชายแดนติดกันแต่ต้องให้หุนเซนเนี่ยมันรู้เรื่องคุยกับใครนี่ไม่ต้องไปคุยแล้วครับมันต้องคุยกับตัวหุนเซนเลยอำนาจจริงๆมันอยู่ที่ไอหุนเซนน่นนะครับว่าดินแดนไทยเนี่ยคุณจะมาลุกไม่ได้นะนะครับ ตรงนี้มีปัญหาคนข้ามแดนอยู่เรื่อยเนี่ยผมจะต้องล้อมรั้วของผมในเขตประเทศผมคุณจะมายุ่งทำไมนะครับคุณเซนกลัวที่สุดกลัวทางตรวจคนเข้าเมืองไทยกับฝ่ายทหารของไทยเนี่ยจะห้ามน,นักพนันเดินทางข้ามไปเล่นที่กัมพูชาชาวบ้านปล่อยธมาค้าขายกันได้นะครับปล่อยธมาค้าขายกันได้นะครับ เขาก็รออยู่นะผมเห็นแถวสุรินมั้งชาวกัมพูชาที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาก็อุตส่าห์บินไปประเทศลาวนะครับแล้วก็นั่งรถตู้มาเข้ามาที่สุรินเพื่อมาเปิดค้าขายนะครับเพราะด่านชายแดนมันปิดนะก็ทำซะให้ถูกต้องถ้าคุณถือพาส,สปอร์ตมาก็ทำพาสปอร์ตไปลงที่ประเทศลาว และข้ามจากประเทศลาวมาที่ประเทศไทยจะมาค้าขายไอ้แค่อย่างนี้มันก็ไม่ผิดกฎหมายไทยไม่ได้ลังเกียบพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเลยนะแม้แต่แรงงานที่อยู่ 500, ห้าแสนกว่าคนเนี่ยเราไม่ได้ขับไล่เลยนะครับเราไม่ได้ขับไล่เลยนะครับเพียงแต่แนวชายแดนเนี่ยเขาปิดปิดเพราะมันยังทะเลาะกันอยู่ไม่ให้อาวุธขเขา้าพัน สิ่งของช่วยในการรบในการทำศึกสงครามเนี่ยออกไปคูณเซนนี่ผมเกลียดอยู่แล้วครับคูณเซนนี่เกลียดอยู่แล้วนะครับคนเกเลคนนิสัยอย่างนี้มันคบไม่ได้ะครับมาถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องอย่างเงี้ครับคุยกันเดี๋ยวเขาก็ส่งคนมาคุยแต่ไม่ต้องไปนัดเดี๋ยรจะไม่ต้องไปงอมันครับไม่ต้องไปงอ คุณทำผิดมึงทำผิดมึงมาลุกลานดินแดนไทยก่อนนะครับคอรมอรคุณอนุทินจะอยู่สี่เดือนไหมคุณอนุทินรับปากเาไว้แล้วนี่ว่าไม่เกินสี่เดือนถ้าเกินสี่เดือนก็ต้องเสียคลน,นะครับแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับจะเดือนหน้า จะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้เราคาดการณ์ไม่ได้ตอนนี้รัฐบาลไทยต้องมองอาการวันต่อวันวันต่อวันนะครับวันต่อวันอาจจะมีเรื่องอะไรเรื่องคดีอะไรศาลร,รัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาหรืออาจจะเกิดศึกสงครามแต่ประเด็นเรื่องศึกสงครามเนี่ยผมคิดว่าระหว่างไทยกับขามรนจะเบาลงนะครับเบาลง แต่เราเนี่ยคาดการ์คุณเซนไม่ได้เลยคนมันบ้าบ้าบอๆไอ้คุณเซนเนี่ยมันบ้าบ้าบอๆบนะครับมันเสียผลประโยชน์มันเสียผลประโยชน์ที่มันมันทําดีเนี่ยมันดีใจนะครับที่เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยมันดีใจมันคิดว่าคุยกับรัฐบาลใหม่เนี่ยน่าจะดีกว่ารัฐบาลเก่าเดี๋ยวจะได้มีการเปิดด่านกันนักท่องเที่ยวจะได้ข้ามไปเล่นกันแบบเดิมอย่างนี้นะฮะมา มันสงสารทหารตายไปทั้ง18นายได้รับบาดเจ็บไป600้อยหกร้อยกว่าคนนะครับหกร้กว่าคนนะครับเราได้วีรบุรุษในสนามลบมาแต่วีรบุรุษเหล่านั้นเสียชีวิตไปแล้วบางคนก็ขาขาดได้รับบาดเจ็บนะครับมันเป็นเรื่อง ที่หน้าอาเน็ตอานาถใจแถมยังมีประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้รับบาเดเจ็ลบล้มตายไปีจำนวนมากเราคาดการคุณเซนไม่ได้คาดการไม่ได้ยิงจริงนะครับนิสัยมันบ้าๆบอาๆบานะครับมันโมโหปีดเข้ามามันก็สั่งลบใช่ หมอรักยิ้มแม่นครับโหรักยิ้มดูแม่นจริงๆนะครับคอยฟังโหรักยิ้มมันทำนายนะครับมาเนี่ยนะฮะผมก็ไม่อยากพูดท่านไปลองฟังเอาดูนะครับมันทำนายแม่นนะครับผมไม่ได้ไว่าไปเชื่อมดเชื่อหมอนะครับผมก็จะดูคำทำนายที่ผ่านมาว่ามันจะตรงไหมอะไรไหมนะฮะเราไม่เดือดร้อนอะไรครับนะครับจะปิดด่านเลิกคบกัน ก็ไม่เป็นไรมันร้อยกว่าประเทศร้อยเกกว่าประเทศ200กว่าประเทศก็เลิกคบไอ้ขเขมนไปประเทศหนึ่งมันไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยนะครับ